ขอให้มอสอัพโหลดได้นะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
เวอร์ชันเก่า
สวัสดีครับ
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 คุณครู
วันนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนครับครูนิสิตเคารพ
ครูมอส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูมอส
สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมาก
ครับ
สำหรับวันนี้ครับจะมาสอนเรื่องการเรียกชื่อตัวโน้ต
เรื่อง
แบบภาษาไทย เวอร์ชันภาษาอังกฤษและเวอร์ชันอเมริกัน
อ๋อ ครับ
อืม
ครับการเรียกชื่อโน้ตจะมีทั้งหมด3แบบครับแล้วแต่ว่าจะใช้แตกต่างกันไปในแต่ละที่เรียกครับ
อเมริกันพาย
แต่ละท้องถิ่นจะเรียกแตกต่างกัน
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์มีไหมครับ
ไม่มี
มีครับฟิลิปปินส์มีเป็นประเทศ
อ๋อ
ใช่ครับ
ไม่เกี่ยว
เท่เท่เท่
อะไรกัน
สำหรับโน้ตตัวแรกครับ มาดูที่รูปภาพก่อนเลย นี่ครับ เป็นลักษณะกลมๆแบบนี้
ส้มโอป่ะครับนั่นไม่ใช่อนุตกรมนะครับ
ครับโน้ตตัวกลมครับ
เอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
โน้ตตัวนี้มีชื่อเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่า ตัวกลมนั่นเองครับ ตามลักษณะมันเลย
อ่า
มีอัตราจังหวะ4จังหวะ ในตัวหนึ่งตัวนี้มีค่าเท่ากับ4จังหวะ
จังหวะนะ
เข้าใจไหมครับ
คือยังไงครับ
ยกตัวอย่างเช่น <laughs> สมมติครูนับมา
อ่า <laughs> หัวเราะทำไม
1 2 3 4 แล้วก็เล่น หยุดนี่คือ4จังหวะครับ
อ๋อ
คือสำหรับการร้องหรือการเล่นเครื่องดนตรีเนี่ยครับเราจะเป็นการลากยาว4จังหวะ
อ๋อ ครูตอบสามที
อ๋อ
อย่างนี้
ครับ
เมื่อกี้ตกไม่ครบจังหวะครับขอโทษทีเอาใหม่ครับ อย่างเช่นนับมา1 2 3 4 ปา หยุดนะครับครบ4จังหวะไหมครับ
อ๋อ
เออเขาครับ
ดีครับแล้วมาดูทางชื่อภาษาอังกฤษเลยครับนี่ครับเรียกว่า semi breve
ครับ
ตัวกลมเรียก semi breve พูดพร้อมกัน
เซมิเบฟ
มีเบรฟ ครับ
semi breve
เซมิเบฟ
มีเบรฟครับ
แล้วใครอ่านซีรีส์
ดีมากครับ ภาษาอเมริกันของเราเรียกว่า whole note
โฮโนต
โมโนต
whole แปลว่าอะไรนักเรียนใครเรียนอังกฤษมา
หรือว่า
ผมว่าเต็ม
โฮแปลว่ารูครับ
ฮะ
โฮแปลว่ารู
หลุม
รูอะไรครับ
โฮอินวันนะครับ
โฮ
คนละ whole ครับดูดีๆครับมี W ข้างหน้า
อ๋อ
โวโน
อ๋อ
ฮูแปลว่าใครครับ
ไม่ใช่ who ครับมี le ข้างหลัง
L E
โฮเล่
ฮูเล่
เล่
อ่านว่า whole note ครับ
อีกแล้ว
โฮโนต
ใช่ครับแปลว่า whole แปลว่าเต็ม
อ๋
อ๋อ
โน้ตก็แปลว่าโน้ต
อ ครับ
ครูครับผมสงสัยว่าแล้วปกตินี่เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าแบบอเมริกันกันครับส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เรียกเป็นภาษาอเมริกันครับเรียก whole note
ทำไมเขาไม่เรียกอังกฤษล่ะครับจำยากหรือยังไง
เพราะว่า มัน
มันง่ายกว่าหรือเปล่าเพื่อน
จำยากจริงๆครับ semi breve อย่างเงี้ย minim อย่างเงี้ยเราเคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยจริงเหรอไม่เคยก็เคยไปซะครับ
ครับผม
ดีแล้วครับต่อไปเป็นโน้ต
อาจารย์เดือดอาจารย์เดือด
ตัวที่2ของเราคือโน้ตตัวขาวนั่นเองครับมีลักษณะเป็นหัวกลมๆใสๆข้างในแล้วก็มีหางชี้ขึ้นมาอย่างนี้
ครับ
มีอัตราจังหวะเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของตัวกลมข้างบนนี่ครับจะเป็นแบ่งครึ่งของตัวกลมข้างบนนี้ได้2จังหวะ มีชื่อเรียกว่าตัวขาว ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า minim
มินิม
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 minim ภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับภาษาอเมริกันเรียกว่า half note ที่แปลว่า
นะครับ
half แปลว่าครึ่งหนึ่ง
อ๋อครับ
ครึ่ง
ใช่ครับก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวโน้ตตัวกลมข้างบนนี่ครับ
มันมีจังหวะยังไงครับอาจารย์
จังหวะก็2จังหวะครับก็เป็นครึ่งหนึ่งของเมื่อกี้ก็อย่างเช่นนับมา1 2 3 4 ปั๊มหยุดนี่แค่2จังหวะ
อ๋อ
ครับ
แล้วถ้าเป็นสี่สี่อะครับ
ถ้าเป็น4 4ก็เล่น2จังหวะเหมือนเดิมครับ
อ๋อปาม
อ๋อใช่ครับ1 ห้องจะมี 4จังหวะ
ปาม โอเคครับผม
แต่ยังไม่ได้สอนเรื่อง time sig ครับ
อ๋อครับ
อันนี้สอนเรื่องชื่อตัวโน้ตไปก่อน
อ๋อครับ
ครับเรียกว่าโน้ตตัวขาวนะครับชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่าไงนะ
มินิม
Minim
ภาษาอเมริกัน
Minim Half note
half note
ถูกต้องเก่งมากทุกคน
ครับ
ต่อไปเป็นโน้ตตัวดำ
ครับ
มีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่ะ หัวดำๆมีขีดเนี่ยเรียกว่าโน้ตตัวดำอัตราจังหวะเนี่ยก็จะแบ่งครึ่งมาเรื่อยๆจากตัวข้างบนเมื่อกี้ก็แบ่งครึ่งจาก2จังหวะก็จะเหลือ
ครับ
เท่าไหร่
หนึ่ง
ในครึ่งจากสองจังหวะ
อ้าว
ก็ต้องเหลือ
หนึ่ง
ครึ่งหนึ่งของ2จังหวะเหลือกี่จังหวะครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
ถูกต้อง ชื่อภาษาไทยเรียกว่าตัวดำนะครับมีค่า1จังหวะภาษาอังกฤษเรียกว่า crochet
คอเช
ข้อเจ็ด
เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
ไม่เอาคอเต็มเลย
อ๋อ
เคยได้ยินไหมครับ
เคยได้ยินครับ
crochet
คอเตะเป็นวง
ยุคนี้มีใครใช้อยู่ไหมรู้ไหม
เอาเหรอ
ใครครับ
ไม่มีครับ
อ๋อครับ
มีอยู่แต่เขาไม่นิยม crochet จะมีในฝั่งของ โซน ยุโรปตอนล่างจะใช้พวก
อ๋อ
ยุโรปตอนล่างด้วย
ภาษาอังกฤษ
ครับ
ตอนบนทำอะไรปลูกกาแฟเหรอครับ
ตอนบนใช้อเมริกันครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วตอนเที่ยงใช้อะไรวะ
ตอนที่กินข้าวครับ
ตอนเที่ยงใช้ afternoon
อ๋อ
เฮ้ยอันนั้นหลังเที่ยงครับ
ตอนบ่าย
สำหรับ
ขอแล้ว
คุณครูหัวไวจัง
เที่ยงคืน
ตอนบ่ายก็ช่อง 3
evening ล่ะ
สำหรับภาษาอเมริกันของเราครับอ่านว่า quarter note
Quarter
Quarter note
พูดใหม่ quarter note
Quarter note
เหมือนเคาน์เตอร์ไหมครับ
Counter Strike
ไม่เหมือนครับ counter อะไรครับ
เคาน์เตอร์เป็นเกม
โอ้ไม่เล่นแล้ว
ไม่ใช่เกมครับอันนี้คือการเรียกชื่อตัวโน้ตอันนี้คือภาษาอเมริกันครับจำไหมครับ
อ๋อ
quarter note
quarter note
ใช่ครับ
ครับมันเป็นจังหวะมันเป็นยังไงครับอาจารย์
อ๋อจังหวะเหรอจังหวะก็จะเล่นเป็น1จังหวะ อย่างนี้
ปั๊ม
สมมติใน1ห้องมี4จังหวะใช่ไหมครับเราก็จะเล่นเป็น
ชีวิตจริงมันเป็นอย่างไร
จังหวะต่อจังหวะอย่างเช่น1 2 3 4 ปัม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 หยุดนี่ครับคือได้ 1ห้องตัวดำ1ห้อง4จังหวะต่อไป
ปั๊ม ปั๊มปั๊ม ปั๊ม อืม
ครับเป็นคาเบ็ด1ชั้น หน้าตาก็ไม่แตกต่างจากตัวดำมากครับแค่มี
มีตะขอใช่ไหม
accessory เพิ่มขึ้นมาครับเป็นตะขอ
อ๋อ
เป็นสัญลักษณ์ หยักๆ เพื่อให้เห็นการแตกต่างของตัวดำ ก็คาเบ็ด1ชั้นครับจะมีอัตราจังหวะเป็นครึ่งหนึ่งของ1จังหวะเมื่อกี้ก็เท่ากับว่า เป็นครึ่งจังหวะของ1เป็นครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ครึ่ง
เรียกว่า1/2จังหวะภาษาไทยนะครับ สำหรับชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า cover
เข้า
cover
เข้า
ถูกต้องภาษาอังกฤษ cover สำหรับภาษาอเมริกันเรียกว่า egg note ครับ
Egg note egg แปลว่าไข่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ egg แปลว่า8ครับ
อ๋อครับ
ถูกต้อง ต่อไป เขบ็ตสองชั้น
ผมยังไม่รู้จังหวะมันเลยครับ
โอ้ดักดัง
เดี๋ยวจะอธิบายพร้อมกันครับเดี๋ยว
อ๋อโอเคครับโอเคได้
จะได้ลองแตกต่างเขบ็ตสองชั้นนะครับ ก็จะมีตะขอพึ่งขึ้นมาอีกตัวนึง
ตะขอพึ่ง
เป็นตะขอสองตัว
อ๋อ
เห็นไหมสัญลักษณ์หน้าตาเป็นอย่างนี้
แล้วถ้าไม่มีตะขอล่ะ
ใช่มีตะขอเห็นตะขอปุ๊บรู้เลยเห็นไหม
วันนั้นคนข้างบ้านผมถูกตัวตะขอกัดครับตัวเบลอเลย
ตัวอะไรวะ
ตัวตะขาบอ้าวเด็ด
ได้ครับ
ขอโทษ
นั่นมันตะขาบครับ
คิดไม่ทันครับ
การหักคะแนนนะ
มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของเขบ็ตหนึ่งชั้นเมื่อกี้ ก็จะเล่นสั้นลงอีกเป็น1/4จังหวะ
ครับ
ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า semi cover ครับ semi ที่แปลว่า
ครึ่ง
semi แปลว่าอะไรทุกคน
ครึ่ง
ถูกต้อง semi แปลว่าครึ่งครับ semi cover ก็แปลว่าครึ่งหนึ่งของเขบ็ตหนึ่งชั้นโอเคเข้าใจ
ครับผม
ภาษาอเมริกันเนี่ยเรียก 16 note 16 ที่แปลว่า 16 ครับ ซึ่งหมายความว่าโน้ตเขบ็ตสองชั้นเนี่ยสามารถใส่ได้ 16 ตัวใน 1 ห้องใน time signature ที่เป็น 44 ครับผมสำหรับเราย้อนกลับไปดูเขบ็ตหนึ่งชั้นสำหรับการเล่นเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้
ครับ
ลงมา 1 2 3ไปปั๊ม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 มานี่ครับ ถ้าตกไปโดนก็จะเห็นเป็นจังหวะตกยกตกยกข้างในครับ อย่างนี้1 2 3ไปปั๊ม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 จบสำหรับเขบ็ตสองชั้นครับจะยกตัวอย่างด้วยการพูดคงไม่ไหวเพราะว่าสัดส่วนมันเยอะไป
ได้ว่าจังหวะช้าลงสิครับ
ลองมาเล่นกัน เรามาเล่นพร้อมๆกัน
ครับผม
ทุกคนปรบมือเป็นเขบ็ตสองชั้นเอ้ยไม่ใช่ร้องเป็นเขบ็ตสองชั้นพร้อมๆกัน
ได้ครับ
ได้ครับสี่จังหวะนะครับบีเท่านี้
ปัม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 
1 2 3ได้ปั๊ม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 มันมีวิธีการนับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้านับเป็นภาษาอังกฤษก็จะ one e and a two e and a เคยฟังไหมครับ เคยได้ยินไหม
เคยครับวงอะไรครับ
ไม่ใช่วงครับ เป็นการสอนครับ
เคยฟังไหมครับ
ใช่ครับ ก็จะนับเป็น one e and a two e and a three e and a four นะครับ
อ๋อ
ก็นี่ครับนะครับเรามาทวนกันตั้งแต่แรก
ครับแล้วเขบ็ตมันมีแค่สองชั้นเหรอครับมันมีมากกว่านี้ไหม
มีมากกว่านี้ครับ แต่อันนี้เป็นการยกตัวอย่างรายชื่อของโน้ตพื้นฐานขั้นพื้นฐานครับ เราต้องเรียนรู้รายชื่อพวกโน้ตไว้ก่อน เวลาไปออกข้อสอบเนี่ยนักเรียนจะได้จำชื่อตัวโน้ตของแต่ละภาษาได้
ครูครับหิวข้าวแล้วครับออดังมาครับ
ดีครับครูก็หิวเหมือนกัน
เอาเป็นแบบนี้เอาถามคำถามสองข้อครับครู
สำหรับคำถามแรกครับ เป็นการทบทวนนะสำหรับคำถามแรกครับ ตัวกลมครับ ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ใครตอบได้ยกมือขึ้นเลย
โคโนตโคโนต
ผิดครับ
อ้าว
อ้าว
Whole note เป็นชื่อภาษาอเมริกันครับผม
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษครับ
เบฟเบฟ
เบฟอะไรครับ
เซบีเบฟ
ถูกต้องครับผมโอ้โหเอาไปเลย5คะแนนครับต่อไปขอถามพี่สัตว์ครับผม
เอาแล้ว
พี่สัตว์ครับ
ครับผม
ครับผมตัวขาวครับชื่อภาษาอเมริกันว่ายังไงครับ
ตัวขาวอะครับ
อ้าว
ใช่ครับ
ผมจำไม่ได้แล้วครับอาจารย์
ครึ่งอะครับครึ่ง
ครับครับครับ
ถูกต้องครับผม half note นั่นเองครับ
โอ้ยครับ
ดีมากเนี่ยถือว่าเป็นการถือว่าเข้าใจทุกคนสำหรับวันนี้ขอเลิกเรียนเพียงเท่านี้
ครับ
ไม่ต้องถามเลย